โยก็กราบสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอยู่ใน map 99 Nights in the Forest นั่นเองนะครับตอนนี้ก็จะมีสคริปต์ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นสคริปต์สมแท้งนั่นเองครับก็จะเป็นตัวที่ไม่มีคีย์พร้อมกับฟังก์ชันในการ auto ปั๊ม candy นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมี auto ปั๊มเพชรด้วยนะครับผมแล้วก็สคริปต์ตัวนี้นะครับผมก็ไม่ต้องแบบว่า run ยากนะครับผมเพราะว่ามันจะมีฟังก์ชันในการ auto run ให้เสร็จแล้วนะครับผมก็ก็แค่ run แค่ครั้งเดียวนะครับผมมันก็จะ auto run ในทุกๆครั้งที่เราแบบว่ารีเซิร์ฟนะครับผมมันก็จะ auto run ให้เองอัตโนมัตินะครับ ถ้าใครได้สคริปต์มาแล้วนะครับผมก็กด run ตรงนี้ได้เลยนะครับผม Execute Keyboard ตรงนี้นะครับมันก็จะ auto เข้าห้องไปให้เราอัตโนมัตินะครับผมนี่เห็นไหมตั้งห้องแล้วก็แบบว่าเข้าห้องอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็มันจะวาร์ปไปแล้วก็เปิดแบบว่า auto candy ให้เราอัตโนมัติด้วยนะครับผมดูนะนี่นะครับพอมันเข้ามาใน map แล้วนะครับผมมันก็จะ auto ในการเปิด map ให้เราอัตโนมัตินะครับผมส่วนหน้าต่างอันนี้นะครับผมก็ไม่ต้องแบบว่าไปคิดเยอะคิดมากนะครับผมมันสามารถแบบว่า close ยู ไอ หรือว่าปิดหน้าต่างชั่วคราวได้นะครับผมเพราะว่ามันจะขึ้นมาทุกๆห้าวินาทีนั่นเองนะครับผมก็ปิดหน้าต่างชั่วคราวไปก่อนนะครับผมหรือว่าใครจะดูว่ามันกำลังทำอะไรอยู่นะครับผมตอนนี้มันก็กำลังจะเปิด map นะครับผมอีกห้าวินาทีนี่หน้าต่างแบบนี้ก็จะขึ้นมาให้เราปิดนะครับก็ต้องรอให้มันเปิด map ไปก่อนนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะเปิด map ได้เยอะเท่าไรนะครับผม candy เราก็จะได้เยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมเพราะว่า map มันอาจจะแบบว่าบังแบบว่าไอ้พวกบ้านนะครับผมบ้านที่มันแบบว่า Trick or Treat หรือว่า Auto Candy นั่นเองนะครับผมก็ต้องรอให้มันเปิด map เสร็จก่อนนะครับผมแล้วก็รอประมาณตอนกลางคืนนะครับพอมันเปิด map เสร็จแล้วนะครับผมกองไฟหรือว่าแคมป์ไฟของเรานะครับมันก็จะขึ้นว่ามัน level สี่นะครับผมหรือว่าถ้าใครแบบว่า map ไหน map อะไรนะครับผมที่มันแบบว่ามีเชื้อเพลิงเยอะมันก็จะอัปขึ้น level ห้าหรือว่า level หกนะครับแต่ว่า map นี้นะครับผมอาจจะ level สี่เพราะว่าเชื้อเพลิงมันหมดในการเปิด map นะครับก็ต้องรอในการกลาง ต้องรอในเวลากลางคืนนะครับเพราะว่ามันอาจจะ Trick or Treat ได้แค่ในเวลากลางคืนนั่นเองนะครับก็รอไปก่อนนะครับผมถ้าว่าพอมันขึ้นมาตอนเวลากลางคืนนะครับผมมันก็จะ auto หรือว่า Trick or Treat ให้เราแบบนี้เลยนะครับผมก็ต้องรอให้มันทำเสร็จนะครับเพราะว่ามัน auto ทุกอย่างให้เราอัตโนมัตินะครับโดยที่เราแบบว่าไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะครับผมก็สังเกต candy ตรงนี้เอานะครับผมมันก็จะเพิ่มให้เราประมาณมันแล้วแต่แบบว่า map นะครับผม map ไหนมันได้เยอะนะครับตอนนี้พี่ก็จะรอดูนะครับผมเห็นไหมเพิ่มขึ้นสามสิบห้า สามสิบหกนะครับผมนี่เห็นไหม ก็มามันจะมีโอกาสแบบว่าได้เยอะได้น้อยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า map ของเรามันเปิดได้เท่าไรนะครับผมหรือว่ายิ่งเปิดได้เยอะแล้วว่าแคมป์ไฟของเรามันยิ่งแบบว่า level หกมันก็จะได้เยอะขึ้นนะครับก็ต้องแบบว่าต้องแบบสุ่มเอานะครับผมไม่ได้แบบว่าเจาะจงนะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวนี้ก็ขอฝากสคริปต์ไว้แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าเป็นสคริปต์ที่ไม่มีคีย์พร้อมกับฟังก์ชันภาษาไทยทั้งหมดด้วยนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย